ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับก็สำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับสำหรับ แนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ปรับตัวนะครับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับจากจุดที่เราได้อัปเดตไว้นะครับพุ่งขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของราคานะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 0.0067 บาทนะครับก็สำหรับแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic จะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หลังจากที่กราฟปรับตัวขึ้นมานะครับจุดนี้ก็ขอเตือนเพื่อนๆนะครับก็ระมัดระวังในส่วนของการเทรดกันด้วยนะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ ราคามีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มย่อลงก็ได้นะครับสำหรับจุดนี้เราก็ต้องวิเคราะห์และศึกษานะครับในส่วนของราคาให้ดีก่อนนะครับสำหรับการลงทุนนะครับก็สำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นจุดเดิมนะครับที่เป็นแนวต้านนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตช่วงนี้นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับสำหรับราคาของเหรียญ Luna นะครับก็ทำให้ในส่วนการอัปเดตของผมนะครับก็ได้ปรับราคาปรับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับกันเกือบทุกคลิปเลยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับต้องปรับเปลี่ยนในส่วนของจุดแนวรับตลอดเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับก็มีอัปเดตขึ้นมานะครับ2จุดด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับแนวรับจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับแนวรับจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับและแนวรับจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูควบคู่กันไปนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับจุดแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับก็สำหรับแนวต้านก็จะมีด้วยกัน 2 จุดนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีจุดเปลี่ยนแปลง 2 จุดนะครับในส่วนของราคา 0.0060 บาทนะครับและ 0.0053 บาทนะครับก็เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับนะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับเกิดมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับในส่วนของการทะลุจุดแนวต้านนะครับการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเทรนขาขึ้นก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวนะครับขึ้นมาทะลุในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.0069 บาทนะครับก็สำหรับในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาตามเส้นนะครับจุดสีขาวนะครับก็เกือบติดเส้นสีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับการวิ่งของกราฟนะครับจุดนี้นะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวข้ามเส้นสีขาวขึ้นไปนะครับในส่วนของกรอบที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็ทำให้เรารู้นะครับว่าตอนนี้นะครับกราฟก็ยังไม่สามารถข้ามในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.0069 บาทขึ้นไปได้นะครับและกราฟก็ยังอยู่ในกรอบนะครับของการตีเส้นนะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของทริคดีๆอีกแบบหนึ่งนะครับก็ทำให้เรารู้นะครับว่ากราฟก็ได้ข้ามในส่วนของราคานะครับกรอบราคาขึ้นไปได้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มของ Luna Classic นะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับ มีแนวโน้มนะครับจากจุดเดิมนะครับปรับตัวพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับเกิดมีแนวโน้มเหวี่ยงทุบราคาลงมานะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0060 บาทนะครับซึ่งเป็นจุดแนวรับจุดที่1นะครับซึ่งจากจุดนี้นะครับที่ผมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับจุดนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าจุดไหนคือจุดแนวรับต่อไปนะครับของ Luna Classic นะครับก็สำหรับจุดที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0060 บาทนะครับ หรือราคาดอลลาร์ก็จะอยู่ที่ 0.000171 ดอลลาร์นะครับ ก็สำหรับถ้าเกิดกราฟนะครับมีการปรับตัวลงมาทะลุในส่วนของจุดแนวรับจุดนี้อีกนะครับ ก็จุดต่อไปนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตแนวโน้มของ Luna Classic ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ก็ภาวนานะครับให้ราคานะครับดีดกลับตัวขึ้นไปสูงๆนะครับ ก็จะเป็นผลดีนะครับสำหรับชาว Luna Classic นะครับ ก็มาอัปเดตพูดคุยกล่าวไปด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับชาว Luna Classic นะครับ ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการอัปเดตผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็กลัวว่าเพื่อนๆนะครับ จะติดตามนะครับในส่วนของกรอบราคานะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับ ก็เป็นเพียงการอัปเดตจุดแนวโน้มนะครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดแนวต้าน และจุดไหนเป็นจุดแนวรับนะครับ ไม่ได้มีเจตนาบอกว่ากราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงนะครับ ก็เป็นเพียงการอธิบายนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดแนวรับนะครับ จุดไหนเป็นจุดแนวต้านนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ หรือว่าจะมอบหัวใจให้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ ปุ่มที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงแถบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Super Thanks นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มขอบคุณนะครับก็สามารถมอบเป็นค่ากาแฟให้ผมก็ได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Crypto Moon กันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ มาพูดคุยใครมีข้อมูลอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ